วันนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ นี่ครับ เข้าคัดกรองก่อนนะครับ ก็จะมีการวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ ไปซื้อตั๋วตรงนั้นนะฮะเนี่ยฮะ ข้างหน้านะฮะ จะมีค่าประกันนะครับ น่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุนะครับ กับ เค พี ไอ อันนี้ของอุทยานเขาทำน่าจะอุทยานนะครับ จะใช้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีค่า อันนี้ สามสิบ บาทเป็นค่ารถผ่านนะครับ แล้วก็ สี่สิบ บาท อันนี้เป็นค่า ค่าธรรมเนียมนะครับ คนเข้านะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
อันนี้ครับ
อ่าสอบถามเลยนะคะ มีเป็นถ้วยโฟม สัตว์เลี้ยง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ อ่าเชิญเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับเราก็จะเข้าแล้วนะฮะ เรามากางเต็นท์กันตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอ้น่าสนใจทีเดียว เราก็ขับรถขึ้นมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็จะ เราก็จะเห็นเขาเนี่ยฮะกางเต็นท์มา นี่ก็มาถึงลานจอดรถ นะครับ ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูครับ ครับสำหรับอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะมีหนังสือเดินทางนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ของอุทยานอุทยานเนี่ยเขาเขาทำมาจำหน่ายนะครับ เล่มละหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะมีอยู่ทุกอุทยานเลยนะฮะ ซึ่งมันมีความสำคัญ ตรงที่ว่ามันมีรายละเอียดของ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอุทยานทั้งหมดนะฮะ ทุกไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะฮะแล้วก็ คือไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าเนี่ยฮะ แต่ละอุทยานนะครับเขาก็จะมีช่องให้เราสแตมป์นะฮะตอนนี้เราผมอยู่ที่คลองลานฮะนี่ฮะผมได้มาละ อุทยานแห่งชาติคลองลานฮะแล้วก็จะมีวันที่ประทับตานะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่นะฮะ เขาจะลงชื่อให้นะครับว่าเออเนี่ยฮะ คุณได้มาที่นี่แล้วนะเป็น เรื่องของ การเก็บ ความภาคภูมิใจนะฮะ เนี่ยฮะก็เป็นกิมมิคเล็กๆสนุกๆนะครับสำหรับใครที่ ท่องเที่ยวบ่อยนะครับ ในธรรมชาตินะครับก็น่าจะลอง ลองลองมาเล่นดูนะฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปไหนแล้วไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ